โอเคครับ ผมขอรับคำท้านะครับ Ice Bucket Challenge ซึ่งเป็นโครงการที่ถือว่าช่วยอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ทำให้เรามีจิตสำนึกในการที่จะบริจาคให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการที่เริ่มต้นภายใต้มูลนิธิ เอ อาร์ เอส Association ในการนี้ผมก็คิดว่านอกเหนือจากการที่ผมจะรับ Challenge แล้วเนี่ย ผมก็จะร่วมบริจาคด้วยนะครับ หนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิ แล้วผมขอ Challenge ต่ออีกสี่ท่าน แต่ละท่านนะครับ ถ้าท่านรับคำท้าผม ผมจะบริจาคอีกสี่มูลนิธิ มูลนิธิละหนึ่งล้าน นะครับ ผมขอ challenge นะครับ คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ผมขอ challenge คุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐ ซี อี โอ ของ Cat Telecom ผมขอ challenge คุณอริยะพนมยงค์ จี เอ็ม Google Thailand แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมขอ challenge ขออภัยล่วงหน้านะครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับ น้องยาย่าครับ โอเค เอาละครับ